สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะพามาทำ ตำรับยาง่ายๆนะครับ คลิปสำหรับคลิปนี้ก็จะ ทำยายาระบายจากฝักคูนนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหา เรื่องท้องผูกนะครับ ไม่ค่อยถ่าย นะครับ เป็นท้องผูกเรื้อรัง นะฮะ เราไม่ต้องไปซื้อยา วันนี้จะมาแนะนำสมุนไพรใกล้ตัวง่ายๆเลย ก็คือฝักคูน นะครับ ฝักคูนดอกเหลืองๆเนี่ยฮะ ตามข้างทางข้างถนนที่เราเห็นนะฮะ ก็หวังว่าคงจะรู้จักกันทุกคนนะเนาะ ฝักคูนนี่เราใช้ฝักแก่นะครับ ก็คือเป็นฝักสีดำแบบเนี้ย นะห้อยอยู่บนต้น ถ้าเจอก็ หักมาติดบ้านไว้นะครับ สักสองสามฝัก เป็นยาระบายชั้นดีเลยครับ ไม่ต้องไปซื้อยาหมอหรือยา ตามคลินิกตามโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ เป็นยาที่เราทำใช้เองในบ้านได้ง่ายๆ ไม่ยากอะไรนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ ก็เอาฝักคูนมากระเทาะเปลือกเลยนะครับ นะครับ กระเทาะเปลือก แล้วก็แกะเอาส่วนของเนื้อข้างในนะครับ เปลือกไม่เอา เมล็ดไม่เอานะครับ เอาส่วนของเนื้อข้างในเนี่ย นะฮะ ลักษณะเนื้อก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้ นะฮะ ถ้าฝักใหม่ๆนี่จะจะไม่ค่อยมียางเหนียวอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมเก็บไว้สักพักแล้ว เราก็ แกะเอาเมล็ดออกนะครับ ใช้ส่วนของ เนื้อแบบนี้ ดำๆนะ อย่างนี้เลยนะครับ สำหรับ ปริมาณที่ใช้ก็ใช้ ประมาณเท่าหัวแม่มือนะครับ ประมาณหัวแม่มือเราเนี่ย นะฮะ ชงกับน้ำร้อนหรือใช้วิธีต้มก็ได้ แล้วก็เติมเกลือลงไปนิดนึงนะครับ ใช้ดื่ม ก่อนนอน หรือตอนเช้า ก่อนอาหารนะครับ หนึ่งครั้งเท่านั้น นะครับ จะเป็นยาระบาย ตัวนี้จะ ฝักคูนนี่จะสุดยอดมาก เป็นตำรับง่ายๆ ก็คือกินแล้วจะไม่ปวดมวนท้อง จะไม่ไซท้อง นะครับ ตัวนี้ใช้ในคนท้องก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ปลอดภัย นะครับ แต่จะใช้ปริมาณเยอะจนเกินไปขนาด นะ ประมาณหัวแม่มือเราก็พอละ แล้วก็ใส่ลงไปในแก้ว หรือจะใช้วิธีต้มก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกนะครับ แต่ผมจะใช้ ผมจะทำให้ดูก็คือ ใส่ลงไปในแก้วแล้วก็เติมน้ำร้อน อ่า แล้วก็ ใส่เกลือป่นสักนิดนึง นะครับ หยิบเกลือป่นใส่สักนิดนึง ใช้มือเลยนะครับ หยิบมือ นิดนึง นะครับ นะ ไม่ต้องใส่เยอะ นะตำรับก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ ทำเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาอะไร เนี่ย ผ่านไปข้างถนนผมเห็นผมก็เก็บมาละ สี่ห้าฝักติดบ้านไว้ เผื่อมีใคร เป็นท้องผูกนะ มีอาการท้องผูกไม่ถ่ายหลายวันก็อึดอัดนะครับ คน คนท้องผูกก็จะอึดอัดทรมานเนาะ บางคนที่เคยเป็นก็จะรู้อยู่ นะครับ เดี๋ยวเราต้มน้ำแป๊บนึง อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน เมื่อกี้ก็ น้ำเดือดละ นะครับ ก็เติมน้ำร้อนลงเลยนะครับ เติมน้ำร้อนลงไป ในเนื้อฝักคูนที่เราเตรียมไว้ อ่า นะครับ อ่า สีเหมือน กาแฟเลย เหมือนชาแก่ๆ ก็ คนคนคนแช่ไว้สักครู่ นะครับ ให้ตัวยาละลายออกมาดีก่อน นะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว นะครับ โอ้ อันนี้ติดเม็ดมาด้วย เดี๋ยวต้องเอาเม็ดออก อ่า ส่วนเม็ดเราไม่ใช้ เราใช้แต่ส่วนเนื้อ นะครับ อืม อย่างนี้ก็ เราจะกรองก่อนก็ได้ นะครับ หรือไม่กรองหรือดื่มแบบนี้ก็ได้ นะ แต่ทางที่ดี เพื่อให้ดื่มง่ายก็ควรจะกรองเอากากออกสักนิดนึง นะครับ ครับ ไม่ยากนะครับ สำหรับตำรับง่ายๆที่ นำเสนอวันนี้นะครับ ฝักคูนจริงๆเนี่ย รสของเขาจะเป็นรสหวานเอียนนะครับ สรรพคุณช่วยระบายท้อง แก้อาการท้องผูกได้ดีนะครับ สำหรับใครเห็นที่ใครเห็น ฝักคูนอยู่ข้างถนนก็ อย่า อย่าปล่อย เลยให้ร่วงทิ้งไปเปล่าประโยชน์ นะครับ หักติดไม้ติดมือมาติดบ้านไว้ นะฮะ ไม่ได้ยากอะไร สรรพคุณง่ายๆแค่นี้ เป็นยาดีอย่างหนึ่งครับ ลองทำดูนะครับ ก็ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ นะครับ